พอดีค่ะ หมูสามชั้น บะหมี่ เห็ดเข็มทอง หนึ่ง สอง สามอย่าง สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะเราจะมากินสุกี้นะคะ ที่บ้านเรามีเห็ดเข็มทอง แล้วก็ไม่มีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่บะหมี่หยกแทน แล้วก็ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไม่เยอะ มันจะใส่เพิ่ม ตะกี้ใส่ไม่เยอะตอนทำคลิป นี่นะ ราดไปเลยจ้ะ ช่ำๆ ใส่พริกป่นด้วย ไม่มีต้นโอก็เลยใส่โหระพาแทนก็หอมเหมือนกัน แต่ถ้าใส่โหระพามันก็จะฟีลเหมือนกินอะไรนะ หม้อดินอะ หมูสามชั้น หุยหลายชิ้นนะ หมูสามชั้นแล้วก็บะหมี่หยก ถ้าใส่โหระพานะคะ มันก็จะหอมเหมือนฟีลเหมือนกินจิ้มจุ่มอะค่ะ แต่ใส่ต้นโอก็จะเป็นสุกี้ หมูสามชั้นสไลด์ เห็ดเข็มทอง โดนน้ำจิ้มสุกี้ราดด้วย กระเด็น ดีไม่เข้าตา หรือว่าเข้าวะ ตรงนี้ เห็ดเข็มทองซ่อนอยู่ตรงบะหมี่นะคะ สามชั้นสไลด์บางๆ ผักกาดขาว กินลูกชิ้นเลย ลูกชิ้นเอ็นหมูทุกคนอันนี้เป็นแฝดอ่ะ เห็ดเข็มทองใหญ่ๆเลย บะหมี่ด้วย น้ำซุปเราทำเองนะคะ นัวๆหวานๆนิดนึง แล้วก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้พอดีค่ะ หมูสามชั้น บะหมี่ เห็ดเข็มทอง 1 2 3 อย่าง อุ้ย จิ้มหมูไม่ติด หมูสามชั้นผักกาดขาวบะหมี่ ราดน้ำจิ้มเพิ่ม พอราดแล้วน่ากินทุกคน เห็นปะอุ้ย มันใหญ่มากทุกคน อุ้ย เห็ด หมูสามชั้นหมูสามชั้น หมูสามชั้นสไลด์บางๆ บะหมี่ ผักกาดขาว ใส่ไข่ด้วยนะเนี่ย หนึ่งฟอง ลูกชิ้นเอ็นหมู มากินต่อทุกคน ตะกี้มีคนเปิดประตู เหลือหมูชิ้นเดียวชิ้นสุดท้าย โอ้ย เห็นไหมอะ มีแต่น้ำในถ้วย หมูสามชั้น สไลด์บางๆ เหลือชิ้นเดียวนะ หมดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย